ไปหาดูพวก UF อุ้มเรือเดี๋ยวมา ถ้ามาบอกพี่นะ ไม่แต่ว่ากลุ่มใหญ่มันน่าจะมาแบบแหลกเลยวะสักสองคันอะเอ้ย
กี่คันนะพี่ชาย
กลุ่มใหญ่มันอะสักสองคันได้อยู่วะ ไอ้เหี้ยน่าจะแหลกเลยอะ
มันนั่งนั่งกลุ่มเข้ามาอยู่เอาไงดีวะที่นู่นก็โดนที่ก็โดนเอาไงดีวะ
ไอ้เหี้ยน่าจะแหลกเลยไอ้นี่ไอ้ไอ้โทนี่ลองแคสนะน้องตัวนั้นอะมามันมาเยอะนะสองคันอะ
อ๋อสองคันโอ้ยพี่ไปทำมาแล้วไม่แคสพี่ไม่ไม่แหลกแล้วด้วย
มึงอย่าระวังแคสอะ
เย็นเย็นเย็น
ไอ้เหี้ย โอ้ย
ไม่แหลก
เหมือนเดิมนะข้าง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 เทสยังเหมือนเดิม
เออแล้วตอนมึงยกไปร้านตอนมึงยกไปร้านเขาบอกว่าไอ้น้องนี่รู้จักทีมนี้เหมือนกันเหรอเนี่ยพี่ เอฟ ซี เหมือนกันได้คุยป่ะ
พี่โททุบอกให้ฟังหน่อยพี่โท
เป็นไรน้องเป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย
พี่ที่บีบแต่ก็คุยไม่รู้เรื่องกันนะ
ไอไอที่เจก้าเลยพี่
แต่กูก็ได้ยินเสียงอยู่เสียงเที่ยว
มันจ่ายจบก็ดีนะพี่ผมจะได้ไปออเดอร์เพนกับเกาะไว้ เงินไม่เยอะนะเงินหมดแล้วเนี่ย
ไม่เราไม่เสียนะถ้าเรานี้มันจ่ายก็คือมันก็โดนสิบเอ็ดล้านนะเราก็โดนแค่สิบ เอ็ม มันก็โดนสิบเอ็ดล้านอยู่ดีนะ
เพราะเราโดนสิบเอ็ดพี่
เพราะรอบที่แล้วเราได้มันมาห้าไง
ใช่ เพราะตอนนี้เงินเงินเงินแก๊งเงินแก๊งเราเหลือสี่แสนเองพี่
ได้ไม่มีปัญหา
ใช่จ่ายจ่ายไปสิบเอ็มไงเมื่อกี้
ตกใจแล้วพี่เลย
ค่าปรับประมาณค่าปรับประมาณอีกล้านหนึ่งเป็นสิบเอ็ดล้าน
ใครก็บัมกูเนี่ย บัมผมไปเนี่ยใครเนี่ย ฮะ
ใหญ่เปล่า
ดีป่ะเพื่อนยังอยู่ดีป่ะเนี่ย
อยู่อยู่ ใครแม่งด่ากูคุยแล้วไม่รู้เนี่ยไอ้สัตว์ขับแม็กลาเรน
พี่อะไรบูลลี่อะ
อะไรใครบูลลี่
ไอ้สุดเลย
ไอ้พี่ร้าน
มึงไม่ต่างกับเขาเลยไปบูลลี่เขาเหี้ย
มึงเป็นเหี้ยเนี่ย
เสียร้านไง
ไม่ดูดิมันไป
บูลลี่อ่ะบูลลี่อ่ะบูลลี่อ่ะดิ
เฮ้ยมึงมาหาพี่ตรงนี้ดิน้องเหมืองนี่เหมืองอะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงไม่ต้องไปหมด
เลยป่ะพี่เพื่อน
ไม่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 ต้องไปหมด
อยากเข้ามา
เดี๋ยวกูไปเอง มาคุยแค่สองคันมึงใครมึงจะมามึงพูดอีกสองคัน
ผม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 
เออฉะนั้นที่เหลือมันต้องมา
พี่โท
เออ
พี่โทครับ
เป็นเหี้ยอะไรใครเนี่ยมึงใครเนี่ย ฮะ กูเล่นใหม่อ่ะได้เดี๋ยวกูกดอาร์ดิสดิสโอเค ไอ้มันดิสไปแล้วดิสไปแล้วเอ้ยมึงทิเก็ตไปดิมันดิสไปแล้วตัวหนึ่ง
มันเลื้อนเหรอ
ใช่
ให้พวกผมไปเลยพี่เดี๋ยวไม่ต้องไป
ดูได้ล่าสุด
เนี่ยมันอยู่ในรถกับพี่ตัวหนึ่งมึง ticket บอกบอกมาเลขสองสองสองหนึ่งดิ
เฮ้ย
ดิสสองตัวเลยดิสสองตัวเลยสองสองสองหนึ่ง
ที่เหลือมึงกลับไปเลยที่เหลือมึงกลับไปเลย
ดิสตอนสามทุ่มสิบห้าเอ้ยสี่สิบห้าสามทุ่มสี่สิบห้า โอเคกูมีรถขับแล้วแอดลาเลนกู
ใครแจ้งอ่ะพี่โท
ticket ที่พี่หน่อยครับ ticket ที่พี่หน่อย
เก็บไปหน่อยคนหนึ่งคนใครก็ได้คนหนึ่งอ่ะ
อะไรเต็มเต็มก็ไม่รู้อ่ะคืออะไรอ่ะ เยอะหรอ
ticket อะไรให้พี่เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวพี่โทร ticket ให้เลย
เก็ตอยู่อ่ะพี่
ผมเทียบไปแล้วพี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวลูกน้องผมก็มาตอบ
เย็นเย็นถ่ายรูปไว้เย็นกลุ่มใหญ่เย็น
ลงหน่อยลงหน่อยจะซ่อมลง
อ้าวพี่เจ้า
กลุ่มใหญ่มันจะเล่นเปล่าไม่มึงไม่เรา
เก้าคัน
มันมาหาเราแล้วนี่มันก็ต้องมาดิ
เมื่อจะเยอะมันมีป้ายก็ได้เจ็บตั้งเจ็บอ่า
นี่รถแก๊งใครครับใช่แก๊งคุณไหม นี่ใครเนี่ย
ใช่ครับไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
ทะเบียนเก้าเก้าเจ็ดครับ ได้มาจาก
ไอ้รถใครอ่ะทะเบียนเก้าเก้าเจ็ดอ่ะมีป่ะ
ผมได้มาจากคนตัวเรือนะครับ
อ๋อโอเคครับ
ได้มาจาก
เอาไปเอาไปเลยนะครับ
อ๋อ เอา ยู เอฟ โดนเหรอเนี่ย เฮ้ยมันมันต้องถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนี่ใช่ปะล่ะน้อง ห้าสิบหรือหกสิบนะเช็คกดให้พี่หน่อย
ของมันอ่ะของมันอ่ะสามสิบคนอ่ะหกสิบก็ต้อง
ยี่สิบอ่ะ
เท่าไหร่ ยี่สิบเออต้องยี่สิบ
ก็คือสิบแปดอ่ะ
ไม่ยี่สิบก็สิบแปดนะพี่
ประมาณนี้